จัดได้จัดเลขพิเศษ อาจารย์ดุ่ยภรัญรัฐบาลไทยแอดตี๋น้อย สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆ ตัวเลขดังๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเลขพิเศษอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะจ้ะรัฐบาลไทยแอดตี๋น้อย ต่อด้วยแนวทางแอดน้องแป้งเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจ จากพี่น้องสุภูสุคนด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดตี๋น้อยกันก่อนเลยรัฐบาลไทย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขวิ่งเนาะจ้ะวิ่งบนล่างเพิ่นให้วิ่งที่หลักสี่กับหลักหกเด้อพี่น้องเด้องวดนี้สี่กับหกผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะต่อโดยแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะเลขนอนมาสามตัวบนสามสิบธันวาแอดตี๋น้อยเพิ่นให้ สองห้าหกเด้อพี่น้องเด้อ สองห้าหก มักก็ไปหาจับ lottery ติดเอาไว้เด้อจ้ะเลขนอนมาบน สามสิบ ธันวาคม มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ สองตัวบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดตี๋น้อยเช่นกันเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักสามหลักสี่แล้วก็หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อหลักสามก็มีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์และสามหนึ่ง หลักสี่ก็มีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์และสี่หนึ่ง ต่อด้วยหลักห้าก็มีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ และห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดตี๋น้อยเนาะจ้ะเหล็กเด่นเนาะจ้ะหลักสามหลักสี่หลักห้า สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดตี๋น้อย ให้วิ่ง บนล่างหลักสี่กับหลักหกเด้อจ้ะ มากกระจัดไปเด้อจ้ะผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดเนาะจ้ะแนวทางของแอดตี๋น้อยเพิ่นให้มาแล้ว ก็ลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็น แนวทางรัฐแนวทางรัฐบาลไทย ชุดสามโตเนาะจ้ะงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคม ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขสามสามสอง เจ็ดศูนย์สาม หกหกเก้า หนึ่งศูนย์หก เจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์ห้า ศูนย์เก้าสามและ แปดศูนย์เก้าเด้อจ้า เน้นให้แดงๆก็คือ แปดศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวเน้นให้แดงๆ แปดศูนย์เก้าจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่ ชุดสองตัวบนล่างเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมชุดสองตัวบนล่างเพิ่นก็ได้ให้แปดสาม เจ็ดห้า ห้าศูนย์ หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ หกสี่ ศูนย์แปด หนึ่งสี่ และหนึ่งหกเด้อจ้ะ สองตัวล่าง สองตัวบนล่างเน้นให้แดงๆก็คือ หนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อสองตัวเม็ดเดียวเน้นให้แดงๆหนึ่งหกหกหนึ่งเด้อจ้ะ ส่วนสามตัวบนเน้นให้แดงๆแปดศูนย์เก้าเด้อจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะคอมเมนต์มักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดน้องแป้งเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมบน แนวทางสามตัวบนวัดดวงกันไปเลยพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ศูนย์เก้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ดและเจ็ดเก้าห้าต่อด้วยชุดสองตัวบนเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดและเก้าห้าได้พี่น้องเด้อศูนย์เก้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าห้า สองตัวบนเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าและเก้าห้าแนวทาง แอดน้องแป้งมักกะจัดไปเด้อจ้ะบ่มักกะ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อปล่อยผ่านจ้ะบ่มักกะปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยภรัญเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็น เลขพิเศษชุดสามโตเนาะจ้ะเพิ่นก็ได้ให้ ห้าสองห้า หกสามหกและ สองเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ห้าสองห้าและสองเก้าสองต่อด้วยชุดสองโตหกศูนย์ หกสอง หกห้า เก้าศูนย์ เก้าสองและเก้าห้าเด้อจ้ะ ตามต่อสองห้าเด้อพี่น้องเด้อเลขพิเศษของอาจารย์ดุยภรัญเนาะจ้ะการล่องตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นพิเศษหาสองห้าและสองห้าเก้าจ้า แค่ไปเบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางแอดตี๋น้อยแนวทางรัฐบาลไทยชุดสามตัวเนาะจ้าแอดน้องแป้งเนาะจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งแล้วก็เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า